โอ้โห ทำไมมาโหยหวนจังเลย ชิบหายแล้วพักไม่ได้คล้องมาด้วย นะครับผมแนะนำเพลงได้นะครับผมนะขอบคุณพี่ด้วยนี่จากรายการอะไรครับอย่าบอกนะว่าเป็นมิติลี้ลับนะฮะ ได้ยินเสียงโหยหวนมาก็เลยมาเลยใช่ไหมนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เพลงช้าบ้างสับเปลี่ยนกันไปอยากฟังเพลงอะไรเสร็จมาแนะนำขึ้นมาได้นะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่ด้วยคุณแม่เสื้อขาวนะครับผมนะ นั่งเกาขาเลย แม่ไม่ไหวบอกผมนะผมมีหมอนมีเสื่อ ให้แม่นอน เอาสักพักเดี๋ยวพี่ไรอัลมา3 ทุ่มกี่นาทีเนี่ยอีก15 นาทีเจอศิลปินอย่างแน่นอนนะครับผมนะเพียงช่วงนี้เพลงช้าชิวๆสับเปลี่ยนไปแดนเซอร์ไม่ลงใช่ไหมครับผม บอกถ้าไม่ทักมึงก็ไม่ลง ไม่น่าไปทักมันเลย ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยด้วย ลักษณะจะหิวนะครับผมนะฮะ จากแดดติงโอ้โหแม่งหมดแล้วเว้ย ช้าๆชิวๆกันบ้างนะครับพบกับศิลปินในค่ำคืนนี้ครับ ชอบเพลงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับผม รับนิดนึงนะรับนิดนะ